สวัสดีครับ ฮักแพงพี่น้องฮักแพงคือเก่าครับ มื้อนี้ทำหน้าที่ไปเบื้องต้น ครับทีมงานก็ ติดแอร์เรียบร้อยแล้วครับ ลูกเต้าพิทักษ์ใช้แอร์ครับไอ้ลูกออดเครือสาพัฒน์มาติดไห้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยติดแอร์ <coughs> ขอบใจลูกเต้าได้หลายสะดอกเย็นฉ่ำเมื่อคืนสร้างไม่ไปนอนอยู่หลังรถพิธีเหรอเมื่อคืนนี่ว่าสิไปนอนแป๊บเดียว <laughs> จนเลิก <laughs> เลิกตีหนึ่งเมื่อคืนครับอยู่ไอ้ แหลมฉบังเมื่อคืนนี่ครับ เมื่อนี้ทีมงานได้มาทำการแสดงอยู่ตลาด ยังก็น้องยาม
สมาพร
ตลาดสมาพรบ่
บางพี
ต่างพี่
บางพีครับ
ครับ ขอบใจลูกเต้าได้หลายครับนำ ความเย็นแอร์ มาติดให้ทีมงานเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบางคนก็ห่วงย่านรถเงือกหัวไม่ได้ได้ได้พี่น้อง แล้วมันขยับเข้าไปอีกได้อีกประมาณสามเส้นแล้วก็ตัดออกอีกนิดนึงก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ห่วงใยที่แนะนำ เพราะว่าสิเป็นทุกระบบที่แนะนำมาซอยกันซอยกันคิดเนาะพี่น้องเนาะ บางทีสร้างไปก็คิดบ่ออกคือกันได้ไหม <laughs> ซอยกันคิดเนาะพี่น้อง ซอยก็น้อยนิดน้อยยังดีก็มาซอยกันครับพี่น้องบางที่ก็ ทีมงานก็มาซอยแห้งแต่บาง
อ้าวสวัสดี
ทีม ครับป้าสวัสดีครับนี่สิละป้าก็มาหอดมายำ
เลิกงานแล้วเฝ้าขับรถมาจากผู้เจ้าคนอ่ะ
สร้างไป <laughs> ที่ป้า โอ้ป้าแล้วมาตะบุญเนี่ยทางไอ้
ผู้เจ้า
ผู้เจ้าเนี่ยนี่ครับ หักแพงนะป้าเด้อ ครับติดตาม สร้างไพ่ติดตามน้องโคกครับ
มื้อนี้มาเล่นบางปูบ่ได้ไปคอยไปโคราชนะวะ
<laughs> โอ้ครับป๋าอยู่ดีสบายอยู่นะครับป๋าเนาะ
ครับยังแล่นเทเลอร์คือเก่าอยู่
ครับหักแพงเด้อนี่ครับป๋าป๋าซื้อหยังขออนุญาตโทษที่ไหล
เขาเอิ้นว่าป๋าแว่นผู้เจ้าอ่ะ
ป๋าเวียนปู่เจ้าครับป๋าเวียนปู่เจ้า
พิมพ์เข้าไปในเฟซเขาฮู้จักเบิดเลย
ครับ ครับป๋าเวียนปู่เจ้าครับบ่ถิ่มบ่ป๋าทีมงาน เอ็ม เค Studio สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชีวิต
อยู่ซอยลงเล็กกันละ
โอ้อยู่ซอยลงเหล็กสิป๋า
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่แหละความหักความแพงพี่น้อง
มือมามือแรกว่าจะไป ร้านขับงานไปโคราช
บ่ป๋า
อะไรวะเออเดี๋ยวมาตลาดสมาพรก็ได้วะ
ครับ เดี๋ยวได้ป๋าขออนุญาต อ้าวคือไม่ไปดังหกอ่ะ
โอ้มาบอย่างพรนะ คนไม่ได้เข้ากันหลายเนาะ
ครับ <laughs> ไอ้หกดังมาแล้วย้ำ
โอ้เบิ่งในคลิปอ่ะ
เอาจิประสานกับเส้นหน่อยมาจะได้เดี๋ยว
บอกระวังเลยเลย
เมื่อกี้นี่ดังมาไล่หกเดี๋ยวเส้นหน่อยมาแล้ว เส้นหน่อยเดี๋ยวมาป่ะพอเห็นเดี๋ยว
เอาแล้วแต่เขาเบิ่งอยู่ไม่ได้เฮ็ดอะไรอยู่มีแต่สิย่างอย่างเดียวเลย
อ่าโอเคหาเดี๋ยว อ่าโอเคโอเคโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคละ โอเคโอเค โอเคไม่มีแขกนี่คือโอเค
ที่แปลว่าบ่ตกลง
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆนะป๋าตามสบายเด้อป๋าเด้อ
ครับครับครับ
เดี๋ยวลูกเต้าเฮ็ดอันเวียกจักบาทจักแป๊บเกินป๋า
โอ้ก็เว้นแดดคักทั้งว่ะ
ไปก็ป๋า
กลางเว้นนี่โอ้โหแดดว่ะ
แดดคักเด้
โอ้ พ่นสีรถอยู่ ฮ้อน
ครับ <laughs> ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว จุดเนื้อทั้งหลังอ่ะ
จานลอยอยู่ทางไหนเนาะจานลอย
เจ้าย่างไอ้บอลเนี่ยจูนเนอร์เปิดไป สัญญาณไฟเขาจูนเนอร์ไม่ลอยไปแต่ปล่อยคอยไปปล่อยไปแล้วสัญญาณมามาพี่ไหมพี่ เดี๋ยวนะป๋าขออนุญาตเฮ็ดเวียกกันนะป๋าครับ
เออตามสบาย
ครับผมครับ
เอามาไม่วันนี้ผมมีรถแห่วะ
มันอาจจะมีครับป๋าเมื่อเนี่ย ครับกลับไปนี่ทีมงานก็สิเดินระบบเอ่อระบบไฟ บ่ว่าสิเป็นระบบไฟไปแดนเซอร์ทุกจุดครับทีมงานก็สิวางระบบให้ให้ทุกจุด ครับ นะ ใส่หน่อย คือปลั๊กไฟยังบ่นั่นนะ ปลั๊กไฟทั้งหมดบ่เสียบบ่เปิด สิแหละ เวลาเราปล่อยสัญญาณไว้ ก็สิเดินระบบในรถให้เรียบร้อยเบิดสายก็สิบ่เป็นอุยุอุยาแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวสร้างยามก็สิจัดระบบ ที่กิ่งแรกมีหมดแหละครับเหลือแต่ เหลือแต่จัดระบบ power พวกทุกสิ่งอย่างลงตัวเด้อพี่น้องเด้ออดอดรอชมจังหน่อย
ทางไฟสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับผม
โอ้
ครับ
เอาเอาหักแพงกัน
ครับสวัสดีครับ
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่พัฒนาการครับพอดีผ่าน
โอ้
คุณนัทมีสามารถถ่ายงานครับ
โอ้ครับครับครับลูกหลานเอาเอาเอาหักแพงกันเด้อ
ครับ เอฟซี ครับเบิ้งอยู่ครับครับ
สุดยอดสุดยอดครับครับครับลูกหลานครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางพัฒนาการครับ
ครับ
หักแพงสุคนแหละครับพี่น้องมาทักมาไทยกันเด้อครับทีมงานกะ ต้อนรับ ทุกๆกำลังใจครับ ทุก ทั่วประเทศทั่วโลกเลยพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่โอ้สุดยอดครับ ลูกเต้าพิทักษ์ชัยแอร์ก็ออกจะไปตะบางพี่ ลูก ไปเฮ็ดติดแอร์ให้สร้างไพ่ติดแอร์ให้โอ้เฮ็ดเองลูกออด ผู้จัดการเครือสาพัฒน์เท่ากันเลย สุดยอดพี่น้อง ทั้งต้มไก่สู้พอไพ่กินทั้งก้อยปลาหมึกสู้กินโอ้สุดยอดเลยก็สร้างยาม นี่แหละความอบอุ่นพี่น้องไปไสกับมื้อเช้านี่ก็ไปอาบน้ำอยู่บ้านอ่าวเล่า ที ซี Auto Max อยู่สี่แยก บางพี่พี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กเด้อพี่น้องเด้อไปบ้านน้องตามครับ คนชัยภูมิเฮาบ่ละ อำเภอคอนคอนสวรรค์หรือคอนสารนี่แหละพี่น้อง เอาอำเภอใดก็จังหวัดชัยภูมิคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อเช้านี่ไปอาบน้ำอยู่หั่นแหละครับ กับช่างยามไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมามื้อเช้านี่ครับ บ่ว่าสิเป็นยางช่างไพก็เปลี่ยนอยู่หั่นแม็กก็เปลี่ยนอยู่หั่นแหละครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่น้องเมื่อคืนแหลมฉบังครับพี่น้อง ก็ไปหาไปถามทักทายช่างไพไปนอนอยู่รถเวทีครับติดแอร์แล้วไปนอนแล้วก็ฉ่ำพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับแอร์เย็น เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆพี่น้อง เอฟ ซี ลูกเต้าว่าสิเป็นเย่อ้ายโม่พวก อาเสียเฮียที่แนะนำมาช่างไพก็สิเอาไปปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างลูกน้องก็สิ ก็สิพากันพัฒนาไปเรื่อยๆครับ บางทีช่างไพกับ บ่ได้ไปข้างหลังทีมงานเอาไปขันใส่แหลกใส่หยังสิครับ ก็ต่างเรียนรู้ต่างสอนกันเนาะพี่น้องเนาะต่างบอกกันละไปบ่แม่นสอนกันดอกพี่น้องบอกกัน ช่างไพก็สิได้บอกแนะนำทีมงานลูกน้องมาใหม่แน่คนใหม่คนเก่าแน่ครับ เมื่อวานก็ ลูกๆก็คอมเมนต์มาเรื่องเอ่อเหล็กตกใส่ทีมงาน ก็ช่างไพก็ไปขอโทษขอโพยลูกๆเต้าล่ะบางสิ่งลูกช่างไพบ่บ่รู้เรื่อง <laughs> บ่มีผู้มาบอกพี่น้อง พอรู้เรื่องปุ๊บก็ไปหาลูกเต้า เหล็กก็ทีมงานก็บ่ได้เจตนาอยากให้หล่นหรอกครับบางทีลูกๆเต้าติดตั้งไว้ที่อยู่ ก็บ่ทันอยากให้ลูกๆทีมงานแดนเซอร์หมอลำเข้าไปปานใดครับเพราะว่า ให้ตั้งไว้เรียบร้อย safety ต่างฝ่ายต่าง safety มันพลาดได้เป็นเหล็กมื้อนี่ขอต่อมั่งเป็นเหล็กมั่งกากบาทมั่งก็บ่อยากให้ลูกๆเต้าเข้าไปตอน ตอนการทำงานเยอะครับ ถ้าเป็นทางเมืองนอกทางฝรั่งเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่ให้เข้าไปใกล้ตอนทำงานอยู่นี่ครับ บางทีลูกเต้าก็ระมัดระวังซอยกัน ก็ขอโทษขอโพยลูกเต้าล่ะคนงานมาใหม่บ่รู้จังหวะ เหล็กก็ได้หล่นไปจังหน่อย ครับที่ที่ช่างไพก็ไปขอโทษขออภัยลูกเต้าแล้วล่ะ บางทีก็บ่รู้นะพี่น้องเนาะ รับผิดชอบหมดครับพี่น้อง ลูกเต้าได้เบิ่ง เอ่อ ไลฟ์สดหรือออก YouTube ช่อง เอ็ม เค Studio ในวงหางเทียงหัวหน้าฝ่ายบริหารว่าสิเป็นเอ่ออีพ่ออีแม่ แล้วก็หนุ่มโจผู้ใหญ่บ้านมานะชัยหัวหน้าอำนาจจังซี่ น้องคมจังซี่บางที ฝ่ายบริหารบ่รู้ครับ หางเทียลูกเต้าก็ไปออกสื่อออกโลกโซเชียลก่อนจังซี่ครับ ที่จริงหันมีหยังก็มาบอกกันเนาะพี่น้องดีที่สุด <laughs> ลูกเต้าหางเทียย่างมาบอกพ่อไผเลยก็ได้ ครับว่าเหล็กหล่นใส่เด้อพ่อไผลูกน้องเฮ็ดเหล็กหล่นใส่จังซี่ บางทีลูกน้องก็บ่มาบอก ครับ ช่างไพได้ย่างไปถามบอกว่าเหล็กหล่นบอกก็ไป รับผิดชอบเบิดแล้วครับพี่น้องค่ายาค่าแผล ค่าโรงพยาบาล ถ้ามีปัญหาครับ ฝ่ายบริหารบ่บ่บ่นิ่งนอนใจครับ
ระเบียบ
เพราะว่าสิเป็น ฝ่ายบริหารนมโจน้องโนดแล้วก็อีพ่ออีแม่
หมดยังคะ
ฝ่ายบริหารอยู่เวียงบนนั่นแหละครับแล้วก็สร้างไฟจังซี่ครับรับผิดชอบหมดครับ
ตรงนี้แถวนี้นะคะ
มื้อนี้ก็
อยู่ข้างหลัง
เรียบร้อยเบิดแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยเบิดแล้วครับ ทีมงานก็บนเวทีว่าตรงไหนตอนนั้นเรียบร้อยเบิดแล้วครับเอาสร้างไฟก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละน้องโจย่างมาแล้ว
ออกมายืนให้หมด
เอาเอาไว้ซ้ำนี่ได้พี่น้องเด้อคลิปหน้าฝากติดตาม เดี๋ยวช่องสิมาชนกันก่อน <laughs>
ฮัลโหล มาหมดยังคะ ผู้หญิง
ตอกสายดีเนี่ยน้องยามเนาะ
เรียบร้อยครับผม
ครับ
เตรียมพร้อมร้อย
สร้างไฟก็เสียเอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องนมโจย่างมาแล้วสิมารีวิววะ เอาสร้างไว้เสียร้อยเอาไว้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องฝากติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องฮักแพงสุขุสุขคนสวัสดีครับ
อ่ะสีเหลืองข้างบนค่ะ